อรุณทาบทองผ่องฟ้าทั่วพระสุธา อบอุ่นอายฟ้าเคลียคลอ เรื่อเรื่องดูงามอารามจริงหนอมวลไม้ชูช่อ กิ่งคอร้วนต่างสลางตา ดอกทานตะวัน เจ้าเอ๋ยรุ่งเช้าเจ้าเงยดอกงามขึ้นเชยอุสา โลกพลันพลิกตื่นจากห่วงนิทราแจ่มใสเริงราเมื่อคราอรุณหมุนอุทัย ทั่ววัดว่าอาราม ทั่วเขตนิคามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดแพรวสู่วันไม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่งบุญ ทั่ววัดว่าอารามทั่วเขตนิคามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดแพรวสู่วันใหม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่งบุ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรายังคงนำท่านสาธุชน มาศึกษาข้อความ จากพระไตรปิฎก ตามปกติ วันนี้ ก็จะได้มาศึกษา ในประเด็นที่ว่าผลแห่งกรรมดี ย่อมคุ้มครองคนดี นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เช่นนั้น กรรมดีที่บัณฑิตทำ คือประพฤติดี ทางกายสุจริตวจีสุจริต และมโนสุจริตในการก่อน อ้าวทีนี้เราก็มาดูศัพท์ซะหน่อย ประเด็นแรกคำว่าบัณฑิต แปลว่าผู้ดำรงชีวิตด้วยปัญญา นี่ก็เป็นคำสำคัญเป็น keyword บัณฑิต คือผู้ดำรงชีวิต ด้วยปัญญานะท่านผู้ที่ชอบบันทึกก็บันทึกลงไป นะบัณฑิตคือผู้ดำรงชีวิตด้วยปัญญา ต่อไปอีกคำหนึ่งที่สำคัญสุจริต แปลว่าประพฤติดี สุก็แปลว่าดีจริตะก็แปลว่าประพฤติ สุจริตก็คือการประพฤติดี ในที่นี้ มีกายสุจริตการประพฤติวจีสุจริต การประพฤติ มโนสุจริตนะ ตรงนี้ก็ชัดเจน ก็คือประพฤติดีทางกาย ประพฤติดีทางวาจาและประพฤติดีทางใจ ไว้ในการก่อน คำว่าก่อน อาจจะหมายถึงว่า เมื่อวานเมื่อวานซืน เมื่อเดือนที่แล้วเมื่อปีที่แล้ว เมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ตลอดถึงชาติที่แล้ว อันนี้ก็แปลว่าในกาลก่อน ย่อมคุ้มครองป้องกันบัณฑิต ผู้อยู่บนตังบนเตียง บนที่นอน เปรียบเหมือนเงาของภูเขาใหญ่ ย่อมบดบังครอบคลุมแผ่นดินใหญ่ ในเวลาเย็นแม้ฉันใด กรรมที่บัณฑิตทำคือการประพฤติกายสุจริต การประพฤติวจีสุจริต และการประพฤติมโนสุจริตในกาลก่อนก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมคุ้มครอง ป้องกันบัณฑิต ผู้อยู่บนตังบนเตียงนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น ในเรื่องนั้นบัณฑิตมีความคิดอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำชั่วไว้หนอ ไม่ได้ทำกรรมหยาบช้าไว้หนอ ไม่ได้ทำกรรมเศร้าหมองไว้ เราทำแต่กรรมดีทำแต่กุศล ทำแต่สิ่งที่ป้องกันสิ่งที่น่ากลัว เราตายแล้วจะไปสู่สุคติ ของผู้ไม่ได้ทำความชั่ว ไม่ทำกรรมหยาบ ไม่ทำกรรมเศร้าหมอง ทำแต่ความดีทำแต่กุศล ทำแต่สิ่งที่ป้องกันสิ่งน่ากลัว เขาย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบากใจ ไม่ร่ำไร ไม่ทุกข์อกคร่ำครวญ ไม่ถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตย่อมเสวยโสมนัส นี้ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตนั้นยังประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้อง พึงกล่าวถึงสวรรค์นั่นแหละว่า เป็นสถานที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ โดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลายแม้การเปรียบเทียบว่าสวรรค์เป็นสุข ก็ไม่ได้ ทำได้ง่ายเลยนะ นะนี่ก็ถือว่าเป็น เรื่อง ที่ พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ ประเด็นสำคัญก็คือกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ที่ทำไว้ ย่อมจะ คุ้มครองปกป้องบัณฑิต ผู้ อยู่บนตั่งบนเตียงหรือบนพื้น ก็หมายถึงว่าบัณฑิตที่ประพฤติ สุจริตทางกายวาจาใจไว้นั้น จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนตรงไหน ความดีจะตามไปคุ้มครอง เหมือนเงาภูเขาใหญ่เนี่ยย่อมบดบังครอบคลุมแผ่นดินได้เยอะ ก็คือมันจะให้ความร่มเย็นนั่นเอง อันนี้ก็คือประเด็นสำคัญ นอกจากนี้ อยู่ในโลกนี้ก็ยังเป็นสุข เพราะคิดว่าเราไม่ได้ทำชั่วไว้ ไม่ได้ทำกรรมหยาบไว้ ไม่ทำกรรมเศร้าหมองไว้ ทำแต่กรรมดีทำแต่กุศล ทำแต่สิ่งที่ป้องกันสิ่งน่ากลัวตายแล้วย่อมไปสู่สุคติ นั้นผู้ที่ประพฤติสุจริต ทางกายวาจาและใจ ย่อมมีแต่ความสุขในปัจจุบัน ก็คือเมื่อนึกถึงแล้วเป็นสุข สุขก็เกิดขึ้นเมื่อนึกถึงว่า เราได้ทำความดีด้วยประการต่างๆนะ ความสุขจะเกิดขึ้นตอนนั้น แล้วก็ความสุขจะเกิดความมั่นใจว่า เมื่อได้กระทำความดีในชาตินี้ย่อมไม่ถูกลงโทษ ย่อมไม่ติดคุกติดตารางนะ ย่อมไม่พรากไปจากลาภยศสรรเสริญสุข เพราะผลแห่งกรรมชั่ว แต่ จะได้รับการคุ้มครองทุกคนทุกแห่ง โดยความรู้สึกว่าเราได้ทำกรรมดีไว้ ชาติหน้าก็ไม่กลัว เพราะว่า กรรมดีทั้งกายวาจาใจ ย่อมนำไปสู่สวรรค์ ก็คือสถานที่อันเป็นสุข ที่เหนือคำพรรณนา อ่านี่ก็คือ คือเรื่องของผลของการ ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริต จะมีความสุขทั้งปัจจุบัน และตายไปย่อมถึงสุคติโลกสวรรค์ ทีนี้ประพฤติกายสุจริตนั้นอย่างไร ท่านที่ชอบบันทึกก็มีเรื่องบันทึก กายสุจริตก็มีสามไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม เนี่ยผู้ผู้ที่เป็นคนดี ย่อมเคร่งย่อมตั้งมั่น ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม หรือว่าผู้ที่เป็นชาวพุทธแท้ ชาวพุทธแท้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นี่ก็เรียกว่าเป็นกายสุจริต ต่อไปวจีสุจริตทีนี้ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อนะ ตรงนี้ก็เป็นวจีสุจริต แค่งดเว้นงดเว้น งดเว้นตั้งใจงดเว้น ที่จะไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ฝ่ายมโนสุจริตทีนี้ ไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาท คิดปองร้ายเขา ไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม นี่คำว่าสุจริตทั้งสาม กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ผู้ที่ตั้งอยู่ในสุจริตทั้งสามนี้ ย่อมมีความบันเทิง ย่อมมีความสบายอกสบายใจ มีความสุขมีความอิ่มใจ ในปัจจุบัน ด้วยคิดว่าเราได้กระทำความดี ไว้แล้ว หากตายไปในโลกหน้าก็ย่อม ไปเกิดในสวรรค์ เพราะกรรมดีเหล่านี้ส่งผลไป เมื่อยังไม่ตาย นะเมื่อยังไม่ตาย ผลแห่งกรรมดีเหล่านี้จะคุ้มครองไป ไม่ว่าจะนั่งบนเตียงนั่งบนตั่ง นั่งข้างถนนหรืออยู่ที่ไหน ก็เรียกว่าย่อมมีความสุข เหมือนเงาแห่งภูเขาใหญ่ ย่อมบดบังแสงแดด ในบริเวณกว้างก็คือไปที่ไหนกรรมดีจะ คุ้มครอง ก็เป็นอันว่า วันนี้ก็ชัดเจนกันแค่นี้ ต่อไปก็มาทักทายพี่น้อง ที่เข้ามาคอมเมนต์กัน โยมจิรารัตน์เกียรติสันติคุณ โยมชุยชาย โยมบัวพันหอน โยมอาทรวัฒนาธร โยมเพ็ญศรีภักดีไทย โยมน้อย โยมทิพย์โยมนิคม โยมเค้นธนา โยมบัวผัน โยมอัมพาเชฟเฟอร์ โยมบุญส่งรุ่งเรือง อาจารย์พระครูพิสารส่งดอกกุหลาบมาให้ ก็เลยโพสต์ขึ้นไว้ เป็นคำอวยพรส่งความส่งดอกไม้แทนใจ กับผู้ชมรายการทุกคน โยมบัวผันโยมพเยา โยมนิพาพร โยมสสิรัมภา ท่านอาจารย์พระครูไพศาลแชร์แล้วนะครับ ก็เลยมี ยี่สิบห้า วิว สายลมเย็นหัวใจแห่งรักเจริญพร โยมฉัตรคุณชุยฉาย บัณฑิตผู้ดำรงชีวิตด้วยปัญญาสุจริตก็คือการประพฤติดี ถูกต้อง สำหรับบทเรียนในวันนี้ บัณฑิตคือผู้ดำรงชีวิตด้วยปัญญาสุจริตคือความดี กายสุจริตประพฤติดีทางกายวจีสุจริตประพฤติดีทางวาจา มโนสุจริตประพฤติดีทางใจ โยมสุพนิกา จุธาภา โยมนพรัตน์บุญกอบ โยมลำดวนขำดีสบายดีนะ โยมศิวิไลศรีวงชัย นมัสการสาธุ โยมโซเฟียสุภาพร โยมฉุยฉายบัณฑิตผู้ประพฤติสุจริต ทางกายวาจาใจย่อมเป็นสุข เป็นสุขทุกแห่ง อันนี้บอกว่าอยู่บนเตียงอยู่บนตั่งอยู่ริมถนนก็เป็นสุข นั่นคือบัณฑิต โยมกัลยา โยมชัดชัย Good morning Samriti Barua, how are you? We are going to talk about to practice good action by mind, by speech, and by action. Uh, and that on of that good action will bring happiness to those who practice good action by mind, by speech, and by action. Wherever he or she goes, happiness will come to see he or her who uh, committed good conduct by body and mind. Uh, this is the brief discussion for our program today. Thank you for Smriti Barua who come to watch this program. Thank you.
โยมพันนิพาวิริยานนท์สบายดีนะ โยมฉุยฉายกายสุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริตไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อนะ คุณโยมสมปองคงของม่วงนมัสการข้าเจริญพร มโนสุจริตไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขาไม่เห็นผิด จากทำนองคลองธรรม สามประการนี้เป็นมโนสุจริต คือความดีทางใจ รวมกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตจะกลายเป็นพลังกรรมดี ที่คอยคุ้มครอง ผู้กระทำทั้งโลกนี้ ปัจจุบันนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ และไปโลกหน้าย่อม มีความสุขในสวรรค์ ต่อไปก็มาเจริญสมาธิภาวนาอานาปานสติวางสติ ไว้ตรงหน้าพิจารณา ลมหายใจเข้าออกด้วยสติ อย่างผ่อนคลาย สบาย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังบริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเทอญ อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติ อายุวันโน สุขังภะลัง โยมสายลมเย็นหัวใจแห่งรักร่วมภาวนา สาธุสาธุ โยมมาธรวัฒนาธรภาวนาเจ้าข้าสาธุ โยมน้อยร่วมภาวนาค่ะ โยมนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ร่วมภาวนาด้วย โยมสมควรกตาธิการร่วมภาวนา โยมโซเฟียสุภาพรร่วมภาวนาค่ะ โยมชัดชัยวานิชสมบัติสาธุสาธุสาธุ โยมเค้นธนาร่วมภาวนาด้วยครับ โยมสมปองร่วมภาวนาด้วย โยมฉุยฉายร่วมภาวนา วันนี้อาจารย์สบายดีไหม รู้สึกง่วงง่วงนะเผลอหาวไปเมื่อกี้ ตื่นเช้า <laughs> ตื่นเช้า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกกำลังก็น่าจะสดชื่นขึ้น โยมกัลยาร่วมภาวนาค่ะโยม ทิพย์ร่วมภาวนาด้วย โยมสุพนิกา โยมโซเฟีย โยมเคนธนา โยมชัดชัย โยมจิรารัตน์เกียรติสันติกุล ก็เป็นอันว่าทุกคนร่วมภาวนา ขออวยพรให้ทุกท่านด้วยอำนาจ แห่งทานศีลภาวนาจงเป็นพลวปัจจัย ให้เข้าถึงความสะอาดสว่างสงบพบสุข ทุกคืนวันเทอญ
ดอกบัวทุกดอกย่อมมี สิทธิพบ ตะวัน ผ่านคืนพบวันตะวันไม่เคยเลือกบัว ศาสตร์ต้องบัวทุกเหล่า ก็อยู่ที่ใจของบัว เลือกจะเผยใจตัวต่อตะวันไหม ดังธรรมพระองค์ที่คอยส่งเสริมใจคน ไม่เคยเลือกคนว่าดีว่าร้ายใดๆเมตตาคนทุกเหล่า ให้เข้าถึงธรรมนำใจ ทรงโปรดสัตว์ทั้งหลายให้มองเห็นธรรม บัวใต้น้ำนั้นกิเลสนา พอมีสติปัญญาเป็นบัวปริมน้ำ บัวพ้นน้ำเป็นบัวที่มองเห็นธรรม ทั้งสามเหล่า พระพุทธเจ้าทรงมองว่าสั่งสอนได้ จึงได้สอนสั่ง สุดแต่ใจจะมองเห็นธรรมสุดแต่ใครจะมองเห็นทางสุดแต่บัวจะพัฒนาขึ้นมาอยู่เหล่าไหน อยากหลุดพ้นก็เพียรรู้ธรรมหากพ้นน้ำแล้วคงไม่ไกล น้อมกายและใจเป็นบัวเบิกบานแจ่มใส ถวายเป็นบัวบูชา บัวใต้น้ำนั้นกิเลสนา พอมีสติปัญญาเป็นบัวปริมน้ำ บัวพ้นน้ำเป็นบัวที่มองเห็นธรรม ทั้งสามเหล่า พระพุทธเจ้าทรงมองว่าสั่งสอนได้ จึงได้สอนสั่ง สุดแต่ใจจะมองเห็นธรรมสุดแต่ใครจะมองเห็นทางสุดแต่บัวจะพัฒน ขึ้นมาอยู่เหล่าไหน อยากหลุดพ้นก็เพียรรู้ธรรม หากพ้นน้ำแล้วคงไม่ไกล น้อมกายและใจเป็นบัวเบิกบานแจ่มใส ถวายเป็นบัวบูชา ดอกบัวทุกเหล่าล้วนมีสิทธิ์พ้น กองกรรม ต่างกันแค่ทำธุลีมากน้อยในตา ถ้ามากต้องภาคเพียรหน่อย น้อยคงไม่เกินปัญญา น้อมใจเป็นบัวบูชาพระพุทธองค์ น้อมลงเป็นบัวบูชา พระพุทธเจ้า